วันนี้คุณสุทินคลังแสงก็ได้สั่งตั้งศูนย์ขึ้นมานะครับสั่งกระทรวงต่างประเทศครับตั้งศูนย์ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ชายแดนไทยเมียนมาเพราะว่าห่วงผู้ลี้ภัยที่เดินทางเข้าประเทศไทย ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับยังไม่จบไปกันที่เรื่องเพื่อนบ้านกันหน่อยนะครับวันนี้คุณสุทินคลังแสงก็นอกจากจะร้องรำทำเพลงในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับบรรดาทหารแล้วนี่นะครับก็ได้สั่งตั้งศูนย์ขึ้นมานะครับ สั่งกระทรวงต่างประเทศครับตั้งศูนย์ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ชายแดนไทยเมียนมาเพราะว่าห่วงผู้ลี้ภัยที่เดินทางเข้าประเทศไทย ในเวลา 17:26 ธันวาคมที่กระทรวงกลาโหม นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถึงกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีแนวคิดในการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ชายแดนไทยเมียนมาเพื่อดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากการสู้รบว่าเป็นภารกิจของกระทรวงต่างประเทศที่จะเดินหน้าเชื่อได้ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีของรัฐบาลและกองทัพก็พร้อมปฏิบัติรวมถึงสนับสนุนกระทรวงต่างประเทศที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ครับเพราะสุดท้ายแล้วก็จะเป็นนโยบายของรัฐบาล ส่วนในการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอาจจะมีแนวโน้มที่ผู้ลี้ภัยทะลักเข้ามาเพิ่มหรือไม่ นายสุทินยอมรับว่าก็มีโอกาสจึงต้องจัดเตรียมไว้ก่อนโดยมี2แนวคิดก็คือหากมีการรบกันอย่างหนักก็ต้องทะลักเข้ามามากและอีกแนวคิดหนึ่งก็คือจะเป็นการสู้รบภายในประเทศเมียนมาจะไม่มีการทะลักเข้ามาซึ่งเราก็เตรียมเอาไว้แล้วเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไหนส่วนที่ทางสหรัฐมีข้อตกลงเรื่องการค้าอาวุธสงครามให้กับเมียนมานั้นนายสุทินกล่าวว่าเป็นกระบวนการเถื่อนนะครับหรือกระบวนการใต้ดินซึ่งเราติดตามไม่ให้มีเรื่องนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าสหรัฐขอความร่วมมือมาก็พร้อมเพิ่มมาตรการให้เข้มงวดนะครับคือสหรัฐเขาก็หนุนทางกองกำลังพันธมิตรอยู่นะส่วนจีนเนี่ยก็ออกจะเอ็นเอียงไปทางรัฐบาลทหารเขาจะปลดหรือไม่ปลดมินอองหลายไม่รู้เลยครับแต่ว่าทรัพย์สินของจีนอยู่ในนั้นเยอะนะครับเพราะงั้นถ้าไทยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนสหรัฐทางใดทางหนึ่งแน่นอนมันมีปัญหากับจีนแน่นอนนะครับงานนี้
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580